สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับอีฟนะคะ Stayments Channel ค่ะ วันนี้อีฟจะพาทุกคนนะคะมาดูวิลล่าแนวสไตล์โมเดิร์นที่มีความ loft นิดๆค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ซึ่งใกล้กับนิมมานเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มาอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ของบ้านที่จะพามาชมกันพูลวิลล่าหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำด้วยกันค่ะ และตรงนี้เองนะคะก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของเรา แต่อีฟจะมาบอกว่าตรงเนี้ยดูรั้วหน้าบ้านของเราสิคะกำแพงเนี่ยสูงเกือบ สอง เมตรเลยทีเดียวค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบอาศัยบ้านที่มีความส่วนตัวอีฟก็แนะนำหลังนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านโรงจอดรถค่ะ ที่จอดรถได้นะคะสองคันกันเลยทีเดียวค่ะ นี่แล้วก็อีฟอยากจะมาบอกทางด้านนี้ก่อนที่บอกว่าที่บ้านมันมีความโมเดิร์นแล้วก็มีความ loft นิดๆนะคะ ความ loft นะคะก็จะเป็นการตกแต่งดิบมีความเป็นปูนเปลือย งานของเขาก็จะเป็นแนวสไตล์นี้นะคะ ซึ่งด้านล่างนี้เองอะค่ะเขาก็จะปูด้วยหินกรวดนะคะ ซึ่งด้านในเขาก็จะมีพวกเป็นระบบสระว่ายน้ำทางด้านในของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณเวลาเที่ยงค่ะที่กำลังถ่ายนะคะ ตรงนี้ถ้าเขาเห็นนะคะเขาอ่ะก็จะเป็นเพิ่มลูกเล่นของลานจอดรถของบ้านเราเอง เขาจะให้เล่นกับแสงแล้วก็ลมที่จะเล็ดลอดเข้ามาทางด้านนี้เนาะเพราะว่าบรรยากาศก็จะมีความเย็นสบายด้วยไม่ร้อนจนเกินไปไปค่ะเดี๋ยวอีฟจะพามาดูด้านในกันนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ตรงโรงจอดรถของเรานะคะ สูงถึง สี่ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ มีความสูงมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีรถกระบะมาเนี่ยก็จอดได้อย่างสบายๆเลยนะคะ เราจะไปข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านเรา เราก็จะเห็นสวน courtyard ของเรานะคะ และตรงนี้เขาก็จะมีชิงช้าที่เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจไว้ด้วยค่ะ รวมถึงเขามีปลูกต้นไม้ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เองนะคะเราก็สามารถที่จะเดินมานั่งตรงฝั่งนี้ได้ รวมถึงใครนะคะ อาจจะไม่ได้อยากไปนั่งคาเฟ่ที่ร้าน บ้านหลังนี้ตอบโจทย์คุณมากเลยนะ เพราะว่าอีฟรู้สึกเหมือนอีฟมาคาเฟ่ขนาด ย่อมๆที่บ้านตัวเองเลย อาจจะมานั่งชิลจิบกาแฟตรงชิงช้าของเรา เราอยากจะเดินเท้าเปล่าตรงโขดหินของเรา หรือทางด้านหญ้าสนามบ้านของเราก็ได้ รวมถึงสนามหญ้าตรงนี้นะคะ เขาได้ติดสปริงเกอร์อัตโนมัติไว้แล้ว ก็รดน้ำต้นไม้สะดวกสบายมากเลยค่ะ ถัดมานะคะทางซ้ายมือของอีฟเอง ว้าว เป็นยังไงคะ ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำแบบน้ำล้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคุณอะจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลา ให้เรา feel เหมือนว่า เอ้ย เราอยู่น้ำตก เราอยู่ริมธารน้ำเล็กๆ หรือแบบตามจินตนาการของแต่ละคนเลยนะคะ ว่า เอ้ย ถ้าเราชอบธรรมชาติอะเราก็จะชอบเสียงน้ำเป็นพิเศษ มีขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด เมตร คูณ สิบเอ็ด เมตร ด้วยกันนะคะ คุณก็สามารถว่ายน้ำได้ เด็กๆก็สามารถว่ายน้ำทางนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับที่เด็กสามารถเล่นได้ แต่ว่าทางเนี้ยถ้าทุกคนเห็นน่ะ มันจะดูเหมือน slope หรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วอ่ะมีขนาดลึกเท่ากันนะคะ เป็นเพราะว่าการหักเหของแสงก็เลยทำให้ดูว่า เอ้ย มันเหมือนพื้น slope เราจะพาไปชมข้างในตัวบ้านกันก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าตัวบ้านเนี่ย อีฟจะมาแจ้งก่อนว่าตรงนี้เขาอ่ะจะมี fingerprint scan นะคะ ที่เราสามารถสแกนก่อนเข้าบ้านได้ หรือจะเป็นรหัส password ของเราก็สามารถกดได้ทางด้านนี้เลย ซึ่งสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูสไลด์ค่ะ ที่เราออกแรงนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็สามารถเปิดประตูเข้ามาแล้ว โซนนี้ที่เราเห็นนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นโซนนั่งเล่นของเรา ตรงบ้านหลังนี้นะคะ อีฟลืมบอกว่าทุกอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์เขา fulfill เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราที่สนใจที่จะซื้อแล้วก็พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ อ่าตรงนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ สี่ เมตร ทางด้านบนถ้าทุกคนเห็น detail มันก็จะมีความแปลกตาม แต่ว่าก็สวยไปในตัว ซึ่งจะมีความเป็นไม้ไม้แต่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เขาจะมีแทรกไฟอยู่เป็น layer ที่แปลกตา แล้วก็มีความนูนออกมาด้วย และตรงนี้เองก็จะเป็นโซนนั่งเล่นของเราเอง มาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซน dining room ค่ะสำหรับ หก ที่นั่งนะคะ เป็นไม้สักนะคะ ที่แข็งแรงมากค่ะ รวมถึงทางด้านนี้มาก็จะเป็นโซน Western Kitchen ของเรานั่นเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มาอาศัยอยู่บ้านพูลวิลล่าหลังนี้ที่มีความ luxury มากเลยอีบอกว่ามัน luxury จริงๆ เขาอะติด hood ดูดกลิ่นควันให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมมีเตาอบด้านล่าง แล้วก็ตู้เย็นให้กับเราแล้วนะคะ ใครนะคะที่ชอบทำอาหารเข้าครัว นี่เลย ตรงนี้ไม่มีกระทะอีฟนึกว่าเป็นกระทะแทนเนี่ยปะทำกับข้าวตรงนี้แล้วก็กด hood แล้วก็เอ้ยอาหารเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชายก็เอามาวางตรงนี้แล้วก็นั่งกินกันตรงนี้อีฟรู้สึกว่ามันดูเป็น Family Time ที่ใกล้ชิดกันดี แล้วก็เราสามารถอาเห็นคุณ daddy or mommy แบบทำกับข้าวให้เห็นด้วยอะค่ะอีฟรู้สึกว่ามันน่ารักดี <laughs> โอเคค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เรามีครัวไทยทางด้านหลังด้วยค่ะ ตามมันมาเลยทุกคน อืมตรงห้องนี้ก็จะเป็นครัวไทย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปครัวไทยอ่ะเขาจะมีห้องน้ำตรงนี้นะคะ เอาไว้ใช้ร่วมกันเผื่อมีแขกมา มีอะไรมาก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้ที่สะดุดตาเป็นหินเหมือนจริงมากเลยค่ะ และส่วนผนังที่เขาใช้ก็จะมีความโมเดิร์นเนาะจะใช้เป็นสีดำโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในครัวไทยของเรากันแล้วนะคะ ทางด้านนี้เหมือนเดิมค่ะ เขามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลย มี hood ดูดควัน และมีเตาให้สำหรับสองเตากันเลยทีเดียว แล้วก็มีไมโครเวฟให้ ส่วน built-in ข้างล่างนี้ เราก็สามารถเก็บของจุของได้เยอะกันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะตรงนี้เอง เอ้ย ใครชอบทำอาหาร อีฟก็จะชอบนะ ตรงนี้มันเป็นซิงค์ล้างจานแบบหรูขนาดใหญ่ แล้วก็มีเขียงด้วยที่เราเอาไว้หั่นผัก ตรงนี้เราก็สามารถที่จะล้างผัก สมมุติเราล้างล้างผักเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาวางผักตรงนี้เพื่อให้มันสนิทงาน นี่แบบนี้นะคะ น่ารักดี ใครชอบเข้าครัวนะคะ ชอบทำอาหารก็ตรงนี้ก็สะดวกสบายมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ นี่แต่ว่าเขาก็ยัง keep concept มีความไม้ๆเห็นไหมคะ ตั้งแต่ที่เป็นครัวฝรั่งจากในห้องนั่งเล่นเราด้วย มาตรงนี้มาก็ยังมีความไม้ๆอยู่ให้เราใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยค่ะตรงนี้เราจะมาโซนในซักล้างของเราแล้วนะคะ แล้วก็เห็นไหมประตูไม้ตรงนี้สวยมากเป็นไม้สักนะคะทุกคนเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รวมถึงเขาจะมี detail เล็กๆน้อยๆก็คือมันจะเป็นร่องแบบร่องตรงแบบนี้นะคะ ตรงนี้เองก็ซักล้างที่เราจะมาติดตั้งเครื่องซักผ้าทางด้านนี้นะคะนี่เขาก็มีจุดเสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยแล้ว มาด้านหลังบ้านกัน ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะเขาว่าบ้านยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงการติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านค่ะ เพื่อความปลอดภัยให้กับเรานะคะค่ะ หลังบ้านเราจะเห็นกับดอยสุเทพของเราเอง อันนี้คือใกล้มากเลยทุกคน ถ้าทุกคนเห็นด้วยสายตาตรงนี้นะคะ ก็บ้าน เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้กับเชียงใหม่ University เนาะ ใกล้กับเมย่า แล้วก็ใกล้กับนิมมาน ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเอง เดี๋ยวอีฟจะพาไปชมห้อง Master Bedroom กันต่อเลยนะคะ ซึ่งห้อง Master Bedroom นี้นะคะ เราจะเห็นวิวกับต้นไม้ตรงกลางบ้านของเราด้วย ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็ทำให้เพิ่มความพิเศษกับในตัวบ้านเรา เพราะว่าเราสามารถที่จะใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ส่วนบ้านหลังนี้เองอ่ะเขาใช้ทุกพื้นที่นะคะ อย่างเต็มกำลังเลย เพราะว่าเขามีส่วนจัดให้เราทางด้านนี้ แล้วก็มีส่วนที่จัดทางข้างห้องนั่งเล่นของเราด้วยนะคะ เป็นไม้ที่พืชพันธุ์ที่งดงามมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูห้องนอน Master Bedroom ของเรากันก่อนนะคะ ห้องนอน Master Bedroom ของเราห้องนี้เขาติดเครื่องแอร์บนฝ้าเพดานให้เรียบร้อยที่สามารถกระจายความเย็นได้ถึง สี่ ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ และที่เราเห็นพื้นของเราจะแตกต่างจากโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ จะเป็นไม้สักค่ะ ที่มีความหรูหรามาก แล้วก็สามารถที่จะทำความสะอาดดูแลได้ง่ายนะคะ และห้องนอนของเรานะคะ ที่เราเห็นตรง built-in ที่เป็นฝาผนังจะมีความไม้คล้ายๆ กับประตูไม้สักของทุกบ้านที่เราเปิดทุกห้องเลย และห้อง Master Bedroom อย่างที่ว่าวิวตรงข้ามกับห้องนอนเรา เราเห็นต้นไม้ตรงกลางบ้านเรา รวมถึงเห็นวิวสระไปในตัวด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะผ่อนคลายมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ชอบแต่งตัว แล้วก็มีเสื้อผ้าเยอะ มีอ c เซสซอรีเยอะ อีฟว่าห้อง walk-in closet ที่เนี่ยตอบโจทย์เลย เพราะว่าเขาอะ built-in ของทุกชิ้นในบ้านนะ ที่เหมาะกับบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ อืม อีฟชอบมากเลย มารีวิวบ้านแล้วก็อยากจะซื้อเก็บไว้เอง แต่ว่าเงินมีไม่ถึงนะแง่ๆ เราก็จะมาดูในส่วนของห้องน้ำของเราค่ะ ตอนนี้แสงแดดจะแจ้งมากเลย เพราะว่าตรงช่องตรงนี้ที่อีฟยืน มันจะเป็นกระจกใสทางด้านบน เป็นหลังคาใสที่สามารถให้แสงพระอาทิตย์ลอดเข้ามาได้อย่างเต็มที่เลย รวมถึงเวลาที่มีแสงที่ลอดเข้ามาเยอะ จะทำให้ห้องน้ำแห้งไวขึ้น ทำให้ไม่มีกลิ่นอับชื้น แล้วไม่ขึ้นรา detail ตรงนี้เองถ้าทุกคนเห็นเนี่ย มันจะมีความ luxury มากเลยนะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆ loft นิดๆ อีฟว่าตรงผนังตรงเนี้ยคล้ายๆกับลายตรงสระว่ายน้ำของเราเลย แต่ว่าไม่ไม่รู้นะคะว่าเป็นอันเดียวกันไหม แต่ว่าสีสวยมากๆเลยค่ะ และตรงนี้ของเราอ่างล้างหน้าของเรามีถึง สอง อ่างด้วยกันค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยก็จะมีปลั๊กแล้วก็มีไฟเอาไว้สำหรับเปิด นี่แล้วส่วนห้องน้ำของเราเองนะคะ เขาอ่ะก็ได้จัดแบ่งเป็นอย่างดีเลยเป็น rain shower ขนาดใหญ่ รวมถึงมีโซนเปียกด้านในอย่างชัดเจน แล้วเวลาสมมติเราจะเข้าไปอาบน้ำเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำของเราเนี่ยกระจายออกมาทางด้านโซนด้านนอก ซึ่งโถสุขภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์คอตตอน เรายังเหลืออีก สอง ห้องนอนเล็กนะคะ ที่เราจะพาไปดูกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดมีความสงสัยว่าทำไมอีฟมารีวิวห้อง Master Bedroom ก่อนเนี่ย ขอบอกเลยว่าเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นวิลล่าที่เขาอ่ะจะแบ่งสัดส่วนมีห้องนอนเล็กอ่ะมีทางด้านหน้าด้วย ซึ่งมันจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำอีฟก็เลยพามาดูทางด้าน Master Bedroom เป็นอันดับแรกนะคะ นี่และนี่ก็จะเป็นทางที่เราจะไปดูห้องนอนเล็กห้องที่สองกันค่ะ ก็จะเป็นวิวสระทางด้านขวามือของอีฟนะคะ ที่บอกว่าสวยมากๆเลย นี่ค่ะเราก็มาเจอกับห้องนอนห้องที่สองกันแล้วนะคะ ซึ่งห้องนอนของที่สองเนี่ยจะใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะว่าจะมีทางเดินทางด้านหน้าที่จะออกไปทางสวนเล็กๆทางหน้าบ้านเราด้วย รวมถึงห้องนอนของเขานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะทุกคน เป็นพื้นไม้สัก รวมถึง built-in ทางหัวเตียงของเขาก็จะเป็นไม้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟที่เราสามารถเสียบสายชาร์จแบตตรงนี้หรือจะวางโคมไฟได้เช่นกันค่ะยิบจะพามาดูห้องโซน walk-in closet เหมือนเดิมค่ะ ของห้องนี้นะคะอีฟชอบเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เพราะว่าเขามีพื้นที่ที่ให้เราเก็บเสื้อผ้าเก็บอ c เซสซอรี่เราเยอะ รวมถึงเป็นกระจกบานใหญ่ที่เราสามารถแต่งหน้าได้ทางด้านนี้นะคะค่ะมาดูห้องน้ำของเรานะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ได้แบ่งแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนเหมือนกันค่ะนี่แต่ว่าที่เพิ่มเติมนะคะเขามีฝักบัวอยู่สองแบบด้วยกัน มีแบบ rain shower ค่ะ แล้วก็มี shower แบบธรรมดานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปิด นี่เราสามารถปิดแบบนี้นะคะ แยกโซนเปียกและโซนแห้งได้อย่างชัดเจนค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เราจะมาดูวิวของห้องนอนห้องที่สองกันก่อนค่ะ ที่อีฟอยากจะแนะนำนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ของเรา เราอาจจะมาจิบกาแฟตรงนี้นะคะ หรือบางคนเราอาจจะมานั่งอ่านหนังสือ ทางด้านนี้ก็จะติดกับริมสระว่ายน้ำเลย ถ้าเกิดวันไหนคืนไหนคุณแบบอยากตื่นมาแล้วก็แบบกระโดดลงสระเลยอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ <laughs> ก็เป็นอยู่ที่บ้านเราเองเนาะชิลๆอีกเพราะว่าเรามีสระว่ายน้ำส่วนตัวเรามันดีอย่างนี้นี่เอง แต่เราจะไปห้องนอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องเล็กห้องที่สามนะคะห้องสุดท้ายแล้วที่เราจะพาไปดู ตรงนี้เองนะคะเขาก็ส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟนะคะที่เราไว้เปิดทางด้านข้าง แล้วก็รวมถึงทางด้านนี้ก็เราเอาไว้เปิดไฟด้านหน้าของเราก่อนที่จะเข้าห้องนอนของเราในยามกลางคืนนะคะ เข้ามากันเลยค่ะทุกคนห้องนอนนะคะ ความพิเศษของเขาก็คืออีฟรู้สึกว่าห้องนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความส่วนตัวมากๆ เพราะว่าเราแยกจากส่วนห้องนอนอื่นๆ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารอะไรตรงตัวบ้านของเราด้วย ห้องนอนนะคะ เราอาจจะไม่ได้ติดต้นไม้เหมือนห้องนอนที่สองที่ตื่นขึ้นมาเราจะเดินเจอต้นไม้ แต่ว่าตรงนี้เขาก็ได้ย้ายต้นไม้มาไว้ใกล้คุณเองนะคะ ซึ่งมีตู้กระจกที่เรากั้นอยู่เราก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ แล้วก็ดูแลได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ที่จะเป็นพื้นไม้สักจะมีความมินิมอลนะ เพราะว่าเขาจะเล่นสีน้ำตาลกับสีขาวเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เหมือนเดิม มีห้องน้ำส่วนตัวและก็ walk-in closet ของเราค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะ นี่เลยค่ะโถสุขภัณฑ์ของเราก็จะเป็นแบรนด์คอตตอนค่ะ รวมถึง built-in ด้านล่างที่เก็บของได้ใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวอีฟจะมาขอสรุปพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นแต่ว่ามีความ loft และ luxury ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แห่งนี้นะคะมีที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ สองร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเรานี่เองค่ะ ราคาขายนะคะเพียง สิบเจ็ดล้านเก้าแสนล้านบาทเท่านั้นค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยนะคะว่าทำไมมันแพงจังเลย แต่ว่าอีฟก็อยากจะกล่าวข้างต้นด้วยมันเป็นเพราะว่าที่ดินที่ณตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันใกล้เมืองมากๆเลยที่ดินก็แพงแต่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยบริษัท เอ พี เค Group นะคะ เขาได้จัดสรรสร้างบ้านพูลวิลล่าแห่งนี้ที่ Luxury และ Modern เพิ่มมูลค่าบ้านขึ้นไปอีก และด้วยฟังก์ชันต่างๆของบ้านที่อีฟได้พาไปชมเมื่อสักครู่นี้ ก็จึงออกมาเป็นในราคานี้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากใครนะคะ สนใจที่จะมานัดชมบ้าน หรือกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้กับทางเราได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มากนะคะทุกคน ก็ขอตัวไปก่อนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ